ดีค่ะ นั่งเล่นชิงช้าค่ะ มาบ้านพี่คนหนึ่งที่พัทยานะคะนี่มาส่งน้องคุยงานเหมือนเดิม แต่ว่าเพื่อนๆเราเจอคอนเทนต์อีกแล้ว คอนเทนต์ของเราก็คืออยู่ด้านหลังชะเวบชะเวบเห็นแล้วแวบแวบ มะม่วงเพื่อนๆมะม่วงจะพาไปชมต้นมะม่วง ไปกันเลยจ้า เพื่อนๆดูต้นมะม่วงสิเขามีชื่อว่า สายพันธุ์เขียวมันใหญ่นะคะเพื่อนๆดูลูกดกมากๆเลย ไปดูกันใกล้ๆเลยจ้า นี่ๆพี่เขาบอกว่ายังไม่แก่มากนะคะ ต้องรออีกหน่อยว่างั้น แต่ดูจากสีแล้วมันก็น่าจะใกล้แล้วเนาะ น่าจะอีก ไม่กี่อาทิตย์หรือเปล่าคะเพื่อนๆลูกใหญ่มากๆเลยนะคะ ดูสิดูสิ โอ้ จะออกสีสีชมพูนะคะนี่ สีเขียวเหลืองชมพูนะคะ ตรงนี้จะเป็นสีชมพูอ่อนๆดูสิ โอ้ มีการจับจองด้วย มีการจับจอง อ๋อ นะคะ ดูดูลูกนู้น ลูกนู้น ลูกนู้นใหญ่มากเลยค่ะ ลูกนี้ใหญ่มากเลย นี่ ลูกนี้ใหญ่มากเลยนะคะ ลูกหนึ่งน่าจะเกินครึ่งกิโลนะคะนี่ เพื่อนๆดู ดูดูดูเต็มต้นเลยค่ะ บนสูงนู้นน่าจะต้องใช้ไม้สอยนะคะ ต้นนี้เนาะ สูงมากๆเลย แล้วเขาก็ประดับประดาด้วย หนวดฤาษีเขาฤาษีนะคะนี่ อยู่ในฉลอมแบบนี้นะคะ สวยเท่นะคะนี่ ดูดูดูอันนี้ อันนี้ไซส์ใหญ่มากนะคะ โอ้อยู่ในใบพัดพัดลมค่ะเพื่อนๆดู ใบพัดพัดลมเก่าแล้วก็เอามาตกแต่งต้นไม้ได้นะคะ อ่า เต็มเลยค่ะ นี่นี่ค่ะ ใต้ต้นก็มีชายผ้าสีดากระเช้าสีดาด้วยนะคะนี่ สวยเลยนะคะนี่ กอใหญ่พอสมควรนะคะนี่ แต่ติดใจที่ มะม่วงดกมากค่ะเพื่อนๆ มะม่วงดกมาก ให้ดูกันใกล้ๆอีกทีนึง โอ้ ลูกใหญ่ๆสะใจไปเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ แต่ละลูก แต่ละลูกแบบว่า สะใจมาก ความสูงไม่ถึงนะคะ ถ่ายได้แค่นี้นะคะนี่ นี่ลูกนี้ยังอ่อนๆอยู่นะคะเนาะ เต็มต้นเลยค่ะ มะม่วงเต็มต้นเลยค่ะเพื่อนๆนู่น ไกลๆตรงนู้นก็มีนะคะ ต้นมะม่วงนะคะ ดีต่อใจมากค่ะ ออกมาทำงานนะคะ ก็ได้คอนเทนต์ มะม่วงกลับไปนะคะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเหมือนเดิม บ๊ายบายค่ะ นั่งชิลก่อนนะคะ ลมเย็นมากเลยนะคะ